สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ชวนรู้จักกับตัวผักนี้ชื่อผักชื่อว่า วอเตอร์เครส นะครับ อันนี้ผมเอามาต้มนะครับ นี่คือแบบสดๆนะครับที่ซื้อมานะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับ ผมจะยกตัวข้อยกตัวอย่างมาสองข้อนะครับที่ วอเตอร์เครส สามารถช่วยเราได้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือชะลอความแก่นะครับ อันที่สองคือมีวิตามิน เอ ทำให้สายตาบำรุงสายตาดีขึ้นนะครับ และมีอีกหลายหลายสิบกว่าข้อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลิงก์ไว้ข้างล่างก่อนตรงคลิปนะครับ แล้ววันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ อันนี้มันเป็นตัวหมูนะครับ หมูสาหร่ายอะเดี๋ยวจะชิมในตัว วอเตอร์เครส กับหมูนะครับ นี่อย่างนี้เลย โอ้มีเส้นแก้วด้วยนะ เส้นแก้วคล้ายๆกับวุ้นเส้นนะครับแค่มันจะแบบเหนียวหวานเลยนะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูครับ ต้มผักนะครับกรุบกรอบมากเลยนะครับ ตัวทั้งตัวหมูนะครับ นุ่มสาหร่ายอร่อยนะครับ แล้วมีเส้นแก้วเข้ามาด้วยนะครับ อร่อยแบบครบครบทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทาง YouTube และกดไลค์ทาง Facebook ด้วยนะครับ บ๊ายบาย